คุณเคนเป็นอะไรไหมคุณเคน คุณเคน อ๋อ คุณเคน
นายเป็นใครกันแน่สารภาพมา
อะไรกันนะคุณเคน
ตอบมา ว่านายเป็นใคร
นี่นี่ผมจะมาช่วยคุณนะ
โกหก พนักงานบอกไม่มีชื่อคุณที่นี่
มีสิผมอยู่ห้องเจ็ดศูนย์เจ็ดโซนวิลล่า
นายยังจะปากแข็งอีกอ่ะ ตอบมา ว่านายเป็นใครนายเป็นพวกอิงผาใช่ไหม
ไม่ใช่
ตอบมาบอกให้ตอบมาไงตอบมาสิวะตอบมา
ก็ผมชอบคุณไม่เกี่ยวกับพวกอินผา ผมชอบคุณเคน ผมรักคุณตั้งแต่วันที่ผมช่วยคุณแล้ว ผมไม่อยากเห็นคุณจมปัก ผมอยากช่วยคุณจริงๆเคน ผมรักคุณเคน พูดความจริง